สวัสดีค่ะ Toyjoy USA ค่ะ จาก Rockaway Beach Oregon เหมือนเคยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงเอ่อฤดูหนาวอยู่นะคะ เช้าวันนี้เนี่ยอากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ ตามพื้นตามหญ้านะคะ ก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งนะคะ ยังไม่ละลายเพราะว่าแดดยังไม่ออกนะคะ เนี่ยค่ะ ตามต้นไม้กิ่งไม้นะคะ ก็จะเป็นเกล็ดเล็กๆนะคะ เป็นเหมือนเหมือนเหมือนกับปุยฝ้ายอะไรเล็กๆนะคะ ไม่เยอะมากนะคะ ส่วนตามพื้นพื้นเนี่ยค่ะ พื้นหญ้านะคะ ก็ไม่ได้เป็นหนาอะไรมากนะคะ แค่ ปกคลุมช่วงบนเท่านั้นนะคะ คุณ Blue Jay นะคะ ก็ส่งเสียงนะคะ ลั่นไปเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เอาถั่ววางให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ พอเริ่มวางถั่วให้ก็เริ่มบินลงมาเลยนะคะ เขาจะชอบถั่วมากเลยนะคะ Blue Jay แต่เสียงนี่จะดังมากเลยนะคะ Blue Jay เนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็เราขึ้นมาอยู่ในรถนะคะ motorhome นะคะ ก็อันนี้นะคะลูกๆ เห็นนะคะ ดูสิคะ นอนหลับสบายนะคะ อยู่ใต้ผ้าห่ม นะคะอันนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะคริสตัล เห็นไหมคะ สวยไหมคะ มีให้มานะคะ สวยเลยนะคะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นไม้เล็กๆนะคะ ของปลอมนะคะ สั่งมาจาก Amazon นะคะ เอามาเปิดแทน Christmas tree นะคะ อันนี้ลูกๆ โอ้โห ไม่ยอมตื่นไม่ยอมขยับกันเลยนะคะ ข้างด้านนอกนี่ก็มีกวางมาทานนะคะ อาหาร สองสามตัวนะคะ อันนี้เราฆ่าเวลานะคะ รอให้เอ่อเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยละลายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานกาแฟ ก็เห็นลูกๆนะคะ นอนคุดคู้ที่อาจจะไม่พออยู่ว่างๆ ก็เลยขยายฟูทอนเนี้ยค่ะ ให้มันเป็นเตียงซะเลยหมดปัญหาไปนะคะ จะได้มีที่นั่งที่นอนมากขึ้น เราก็จะนั่งด้วยได้ค่ะ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ แต่เราต้องไปกันแล้วค่ะ แดนพร้อมแล้ว ถนนก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปกันนะคะ ไปทานกาแฟกันที่เอ่อ Rockaway Roastery นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่มาได้ไม่ถึงเดือน หรือจะเดือนกว่านิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ โอ้โห ดูท้องฟ้าสิคะ อะไรจะสวยปานนั้นนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะเราขับรถไปนะคะ ถ้าเดินก็คงไม่ไหวนะคะ ก็ไกลสำหรับการเดินนะคะ สำหรับคนแก่อย่างเรานะคะ ขับรถไปดีกว่านะคะ แต่ไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ เนี่ยค่ะผ่าน Caboose นะคะ เป็น Information Center อยู่ทางขวามือ อันนี้ก็เป็นเส้น วันโอวัน นะคะ ที่เราเลี้ยวซ้ายออกมาจากถนนบ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวานะคะ ข้ามทางรถไฟไป นะคะเอ่อ Rockaway Roastery เนี่ยอยู่ทางขวามือนะคะ ก็อยู่ด้านเดียวกับทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูทะเลนะคะ มันไม่ไกลเลยนะคะเนี่ย คือ location อันนี้ดีมากเลยนะคะ ติดกับไฮเวย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ อยู่ใจกลางเมือง Rockaway นะคะ จอดรถก็ง่าย เดินมาก็ได้นะคะ ทานเสร็จแล้วไปดูทะเล หรือว่าเดินจากทะเลกลับขึ้นมาทานได้นะคะ ที่นี่เขามีบาร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกเบเกอรี่นะคะ pastry ทั้งหลาย แล้วก็มีพิซซ่าด้วย มีแซนด์วิชด้วยนะคะ แต่ไม่ทราบมีซุปหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาจะทำนะคะ แต่ว่ายังไม่ทราบว่าเริ่มหรือยังนะคะ นี่ก็ให้ให้แดนขึ้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อยจะดูเดินดูรอบๆก่อนนะคะ โอเคนะคะ เข้ามาดูข้างในกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอก
Yeah. Yeah.
Yeah, I'm gonna have a, a cinnamon roll, please, this morning.
A cinnamon roll? Yeah. Do you want the cream cheese or the glaze?
Um, the one with the ye- more yellow than white.
Yeah, that's gonna be the glaze.
That's a glaze.
Glaze? And you want that heated up and prepared here, or just the glaze on the side?
Yeah. Oh yeah, please.
Yeah.
No,
Okay. To go?
thank you. Uh, no, for here.
For here?
That one.
Um, I can do the setup if you want to.
Um, this is with the
Yeah, the Bismarck. And um, you have any uh, hot apple cider?
Sorry?
Hot apple cider?
We got apple cider, yeah.
Yeah, I'll have a uh, a glass of that, please.
A glass of that for here? Yeah.
Yeah.
Egg, our veggie bacon, our sausage, and our ham steak breakfast sandwiches.
And she'll have a, a Bismarck.
Bismarck?
Mm-hmm.
A small hot coffee?
Black coffee.
So I have a cinnamon roll, apple cider, Bismarck, and a house drip.
Um, yeah. Unless you want anything else.
Is that it? No. Is that it? Okay. Your total will be fourteen fifty.
ตอนเสาร์อาทิตย์บางอาทิตย์นะคะ เขาจะมีดนตรีด้วยนะคะ Live Music นะคะ ทางนู้นก็จะเป็นบาร์นะคะ มีเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟเบียร์เสิร์ฟไวน์ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เราเรียบร้อยแล้ว ขอออกไปเดินดูข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทานนะคะ นี้นะคะ ด้านนอกก็จะมีที่นั่งได้ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยคงจะน่ามานั่งข้างนอกนี้นะคะ อากาศมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเดินลงข้างล่างก็ทางรถไฟเห็นไหมคะ ข้ามไปก็สามารถเดินไปได้เลย มีร้านขายของ gift shop เยอะแยะนะคะ อันนี้ตัวตึกสมัยก่อนนะคะ ตึกนี้เนี่ยเป็นบริษัทขายบ้านนะคะของ Remax นะคะ ตอนนี้เราเดินลงมาข้างล่างแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะเดินขึ้นไปทางนู้นจะไปดูทะเลนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะสะดวกไหมคะ ตรงนี้ก็มีโรงแรมนะคะ เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ สามารถเดินทะลุไปถึง ที่จอดรถใหญ่ซึ่งคนจะมาให้อาหารกระรอกทางนู้นนะคะ แล้วก็เป็น information center นะคะ อยู่ตรงนู้นมีห้องน้ำชายหญิงนะคะ สาธารณะนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ ข้างในนะคะ เขามีเหมือนชั้นลอยนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นมาดู คือวิวเนี่ยอาจจะเห็นไม่มากหรอกค่ะ เพราะว่ามันจะมีตึกโรงแรมด้านหลังเนี่ยค่ะ ที่ติดกับทะเลเนี่ยบังอยู่นะคะ นี่ก็วิวจากด้านบนชั้นลอยนะคะ ลงมาดูข้างล่าง นะคะ เห็นไหมคะ ก็กว้างใหญ่พอสมควรนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ cozy นะคะ มานั่งเขามีเตาผิงให้ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะจะไต่ขึ้นมาชั้นบนมานั่งเล่นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะดูสิคะ มองออกไปนอกหน้าต่างนะคะ ไม่ค่อยเห็นวิวเท่าไหร่เห็นทะเลนิดเดียวเองนะคะ อยู่ตรงมุมนู้นนะคะ เพราะว่ามันทางด้านหลังเนี่ยมันจะสูงกว่านะคะ แล้วก็ถัดออกไปก็เป็นทะเลนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ขึ้นมานั่งเล่นได้นะคะ คิดว่าหน้าร้อนเนี่ยที่เนี่ยคนจะต้องเยอะแน่เลย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเขาเสิร์ฟเบียร์ไวน์ด้วยนะคะ กลางคืนเนี่ยคนก็ที่ไม่อยากจะไปพวกบาร์เล็กๆนะคะ หรือ tavern เนี่ยก็มานั่งที่นี่นะคะจะดูโอเคนะคะ แล้วก็มีอาหารพิซซ่านะคะแซนด์วิชนะคะอะไรทานเล็กๆน้อยๆก็เป็นที่สังสรรค์ได้นะคะ แล้วก็นั่งข้างนอกทานเบียร์ในเวลากลางคืนก็สามารถนั่งได้นะคะในช่วงสปริงหรือซัมเมอร์นะคะ สรุปเราก็มาทานนะคะเนี่ยค่ะ cinnamon roll ของแดนะคะ ของต้อยก็จะเป็นบิสมาร์กนะคะ เป็นพวก pastry ไส้ครีมนะคะ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็กลับมาทำโปรเจกต์ที่ค้างไว้นะคะ คือกาง futon ออกให้มันเป็นเตียงนะคะ คิดว่าเนี่ยจะกางเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องพับขึ้นเก็บแล้ว เพราะว่าที่ทางเดินมีนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็มาทานอาหารกลางวันกันนะคะ เป็น Caesar salad นะคะกับ grilled chicken แล้วก็อะโวคาโดนะคะ สังเกตไหมคะว่ามี ใครเอ่ยมานั่งเฝ้าอยู่จะขอส่วนร่วมด้วย นี่ค่ะ lunch อร่อยมาก โอเคนะคะ อันนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นวิวจาก Rockaway Beach นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Goodbye.